ทุกคนครับ หลังจากที่ตัวเกมมีการอัปเดตนะฮะ ก็ ทำให้ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นเนี่ย มีการ รีเซ็ตของทุกอย่าง ซึ่งตอนนี้ผมก็ ต้องมาเริ่มต้นใหม่เนี่ย จากคลิปที่แล้ว ก็ค่อนข้างเสียดายนะฮะ ที่ ไม่ได้ใช้ของที่ที่มีในตอนนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ เกิดที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เปิดแผนที่ไปแล้วมันขาวหมดเลย ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร แต่เอาว่า ตอนนี้ดูแผนที่ไม่ได้ และ ผมก็อยู่ในค่ายทหารที่ เต็มไปด้วย เหล่าผีดิบนะฮะ ผมติดอยู่ในนี้ผมออกไม่ได้ ปืนก็มีฮะ แต่ว่าไม่มีลูก ซึ่งนั่นแย่มาก เอาว่าผมจะลอง ดูแล้วกัน <sighs> ข้างหน้าหนึ่งตัว ผมจะเข้าตรงนั้นฮะ แต่ประตูตรงนี้จะเปิดไว้ก่อน ตรงนี้มีหนึ่งตัว ผมจะเข้าโกดังตรงนี้ให้ได้ คงยังไม่เห็นนะ มีเสียงอยู่แถวนี้ โอเค หนึ่งตัวเสร็จ พลาด อืม เข้าหัว ตรงนั้นมีหนึ่งตัวฮะ เดี๋ยวผมขอเก็บกระสุนก่อน ลูกธนู อันนี้เป็น กระสุนเก้ามม เก็บไว้ก่อน หมวกไหมพรม แว่น เรามีแว่นอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเก็บเพิ่ม กล้องสองทางไกล ใหญ่มากทุกคน โอเค น่าจะตื่นละมา เอาพลาด อืม นี่เป็นหมวกคอมแบทอะ ลองใส่ดูสิ น่าจะดีกว่า ซองใส่ปืนพกฮะทุกคน นี่เป็น Mac วี เอส เอส ซึ่งเราไม่มีปืน ไฟฉาย มีด ของจำเป็นนะ มีดเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย อันนี้น่าจะดีกว่าไหม โอเค กล้อง Night Vision ทำไมมันมีแต่ของอันนี้ใหญ่เลยเนี่ย <laughs> เราต้องการกระเป๋าใหญ่กว่านี้ ผมกลัวมากเลยเนี่ย กลัวเป็นเสียงเท้าคน ผู้เล่นอื่นอะไรอย่างเงี้ย โอเค กล้องใน ในวิชั่นอย่างเงี้ย นี่เปิดแล้วฮะ คราวนี้เราก็ต้อง ออกไปข้างนอกอีกครั้งนึง นั่นนั่นตัวนั้นมี เห็นละ เห็นละ เห็นแล้วละ อืม โอ้ชะพลาด อืม อ้าย ต้องเก็บตัวนี้ฮะ ไม่ตาย อืม ตาย โอเค ขอลูกกระสุนคืนด้วย ย่องให้เบาเข้าไว้ฮะ ไหนๆเราก็เข้ามาแล้วเราจะพยายาม ค้นของไปให้ได้มากที่สุดฮะ เรามีปืนแต่เราไม่มีกระสุนนะเรามีกระสุนแต่ว่ากระสุนมันใช้ด้วยกันไม่ได้ มันจะมีเจ้าของไหม ไม่มีนะโอเค ในนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวดูที่อื่นต่อฮะ ต้องคอยฟังเสียงดีๆฮะ ข้างหน้ามีอีกสองหลัง เอาว่าเดี๋ยว เราจะเข้าไปแต่บังเกอร์นี่ผมไม่ไม่ขอเข้าไปนะฮะ เพราะว่าของเรายังไม่พร้อม แล้วก็ไม่น่าจะโอ้กระเป๋า ใส่สิใหญ่กว่าเดิมไหม ใหญ่กว่าเดิมโอเค กระสุน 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 เก็บไว้ฮะเผื่อได้ใช้ ถึงคราวจะต้องทิ้งแล้วค่อยค่อยทิ้งเนาะ โอเค โชคดีที่แวะมา กระเป๋าก็เอาไว้ตรงนี้แหละเผื่อใครเขาผ่านมาจะได้เอาหยิบไปใช้ แต่ตรงนู้นก็มี อีก ใบหนึ่งนะกระเป๋า <laughs> อันนี้เป็น Mac วี เอส เอส ซึ่งเราก็ไม่มีปืน เหมือนมีเสียง ไหม นั่นไงเจอละ โอเค ถ้าเขาไม่เห็นเรา เราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขา ให้เขาวิ่งมาก่อน ตอนนี้เราต้องการอาหารนะ กับอาวุธปืนนิดหน่อย พอที่จะ ป้องกันตัวเองได้ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุยิงกันจริงๆเนี่ย ถ้ายิงกันชุดเดียวแล้วไม่ตาย ผมเลือกที่จะ ถอนนะฮะ ออกจากบริเวณนั้นเลยนะ เพื่อเซฟชีวิตเรา เราจะอยู่ให้ได้นานที่สุดนะฮะ เท่าที่ผมจะทำได้ เขาไม่เดินออกมาใช่ไหม โอเค พร้อม มีไหม ไม่มี ปิดประตูไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเช็คห้องในก่อน ไม่มี โอเค แว่นตา ไม่น่าได้ใช้ ถุงมือมีแล้ว กางเกง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเราดีกว่า หมวก ไม่ได้ใช้หรอก ล็อกเกอร์ แว่นตา เรามีแล้ว โอเคครับ เขาเห็นเราแล้ว อุ๊ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทิ้งกันเดิมเลย <laughs> หมวกสีเขียวน่าจะดีกว่าไหม กระเป๋า โอ้ เพิ่งจะได้กระเป๋าใหญ่มาใหม่ <laughs> ต้องมา อืม อันนี้เพิ่งจะหลังแรกนะ เรายังเหลือตรงหลังตรงนี้ยังไม่ได้เข้า สองตัวฮะทุกคน เอ้าตัวนั้นหันมา เอาแล้วไง อืม เต็มหน้า โอเคครับ แล้วเร็วๆเลย โอเค มีเจ้าของไหม นี่ดูเหมือนจะเป็นโรงอาหาร อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำเหมือนเดิม อุ๊ย มันเป็นห้องครัวนะทุกคน ค้นดูซิมีอะไรให้กินบ้าง หนังยาง เงิน หัวหอมมาแล้วกระเทียม เงิน หนังยาง หนังยาง ใครอยากเอาค้นได้นะนาทีนี้ <laughs> มันคือเบียร์ เอาว่าไม่ขอเก็บแล้วกัน เดี๋ยวขอเช็คในบริเวณโรงอาหารก่อนนะไม่มีอะไรเลย ที่นี่ไม่น่ามีอะไรละ โอเค เราไปกันต่อทุกคน แถวนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะออกจากนี่เลย ตอนนี้ผมดูแผนที่ไม่ได้นะครับ ดูแผนที่ไม่ได้ มันขาวไปหมดเลย เพราะฉะนั้น เราคงจะต้องวิ่งไปตามยถากรรมไปก่อน และที่แย่กว่านั้นก็คือ มีปืนแต่ใช้ไม่ได้ เพราะว่าไอ้บล็อกยี่สิบเอ็ดตัวนี้นะฮะ มันใช้กระสุนจุดสี่ห้า เอ ซี พี ซึ่งเราไม่มีจุดสี่ห้า เอ ซี พี ฮะ มันแย่มาก ก็เดินไปเรื่อยเนาะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอหมู่บ้านตรงไหน เพราะว่าแผนที่ไม่มี ค่ำไหนนอนนั่น แต่ที่แย่ที่สุดตอนนี้ก็คือเราไม่มีไม้ขีดเลยฮะ ไม่มีอะไรที่ใช้สำหรับจุดไฟเลย เผื่อว่ากลางคืนเราต้องได้นอนในป่า เราจำเป็นต้องทำแคมป์ไฟให้ความสว่างแล้วก็ความอบอุ่นกับร่างกายด้วย แต่ว่าตอนนี้ผมว่าตัวเราน่าจะอุ่นพอแหละ เพราะว่าเรามีเสื้อผ้า มีหมวก มีเสื้อกันหนาว มีกระเป๋าที่โอเคแหละ ใช้สำหรับเก็บข้าวของได้ค่อนข้างเพียงพอละนะฮะ เอ๊ะ ขอนไม้นี่มันมีตั๊กแตน กินได้ไหม ไม่รู้เลยว่าตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้ว เอายังไงดีล่ะทุกคน แยกเป็นสี่เส้น เราจะไปไหนดี เดินตรงไปก่อนแล้วกัน หืม นู่น หนึ่งตัวฮะ เดี๋ยวผมขอเช็คซากรถตรงนี้หน่อยแล้วกัน หน่อยแล้วกันเนาะ มีอะไรไหม เก้าอี้พังๆ กับกองขยะ มีแว่นขยาย ซากรถ แน่นอนฮะ เศษเหล็ก อืม ตอนนี้ผมเพิ่มลูกธนูเป็น สิบสอง ดอกละ เผื่อไว้ก่อนฮะ เผื่อเรายิงพลาดแล้วลูกธนูมันหายไป ทางขวามี พี ดี บี ตัวหนึ่งนะ โอเคฮะ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขา แต่ก็ไม่ประมาทฮะ เตรียมไว้ก่อน ปวดใจครับ มีปืนแต่ใช้ไม่ได้ กระสุนก็มี แต่ก็เข้ากันไม่ได้ หึ ข้างหน้า เห็นแล้วฮะ โอเค นี่คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ เพราะบางทีเนี่ยเราคิดว่าเขาจะไม่เห็นเรานะ แต่ก็ ก็เห็น ธนูหายไปหนึ่งดอก น่าจะอยู่ในตัวแหละ คนนะ ไม่เจอ น่าจะพังครับ โอเค รีบไปดีกว่า ข้างหน้าหนึ่งตัวฮะ เดินแถวนี้นี่ แทบจะมีซอมบี้อยู่ตามทางเรื่อยๆเลยเนี่ย ผีดิบพวกนี้นี่ประมาทไม่ได้นะครับ ถ้าแบบโดนลุมสักสองสามตัวนี่ ไม่มีปืน มีแค่ธนู อันเดียวนี่ตายได้เลยนะ แล้วข้างหน้าเป็นแยกอีก นั่นไง สองตัว ไม่เห็นใช่ไหม นู่นฮะ เหมือนจะเป็นปราสาทอะไรสักอย่าง ตอนแรกผมหลงทางอยู่ในป่าสักพักเหมือนกันนะ แต่พอเห็นเสาไฟผมก็เลยแบบ เออ เราน่าจะลองเดินตามเสาไฟดูเนาะ ก็อีกไกลอยู่ เดินเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวก็ถึง เอา เห็นปะ เห็นแล้วฮะ มา ตัวเดียวใช่ไหม นี่ชุดยังเป็นชุดนักโทษอยู่เลย นายมาได้แค่นี้ใช่ไหมเพื่อน โอเค คงต้องเริ่มต้นที่ตัวแรก มา มา มีตัวไหนจะเห็นอีกไหม ตัวนี้ จริงด้วย เห็นไหม มาแล้วทุกคน มาละ มีอีกไหม เห็นละ นี่ไง มุ้ยพลาด ยิงไปก่อน สองนัด no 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 เราไต่ขึ้นไปได้ปะ จากทางนี้ ไม่น่าจะมีใคร มั้งนะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คก่อนครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้น หาของ ประตูตรงนี้ปิดไม่ได้ ประตูตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ โอเค น่าจะไม่มีอะไร อ่ะ นี่เป็น กระสอบทรายเปล่าเอาไว้ทำอะไรเนี่ย พลั่ว เลื่อยไฟฟ้า เดี๋ยวขอเช็คล็อกเกอร์ตัวนี้ก่อน ถุงมือก่อสร้าง โอเค กระเป๋าคาดเอวเหรอ <laughs> โอเคเราเจอ ผีดิบตัวหนึ่งฮะนอนอยู่ตรงนั้น ลุกไหมยังไม่ลุกโอเค กางเกงผ่าตัดตรงนี้เป็นโรงพยาบาลเหรอ ไม้เบสบอล พอดีฮะเก็บไว้ก่อน แล้วว่าเราเก็บพวกเสื้อผ้ามาไว้ ตัดทำเป็นผ้าพันแผลสักหน่อยดีกว่าเนาะ เผื่อโดนบาดเจ็บขึ้นมาก็จะได้พัน ผ้าพันแผลได้ โอเค แต่ตอนนี้ผมว่าผมคงต้อง เคลียร์ เจ้าของตึกก่อน โอเค ไม่รู้มีอีกหรือเปล่า ไขควง กล่องคลิปหนีบ ไนลอน ใช้ซ่อมเสื้อผ้าได้ไหม โอเคในนี้ไม่มี เราเจอเข็มฮะทุกคน เป็นเรื่องดีครับเพราะว่า เราจะ ทำ อุปกรณ์ซ่อมเสื้อผ้ากัน จะไดอารี่ ลูกศรไม้ น่าจะเป็นจากศพเนี่ยที่เรายิงไป อันนี้เป็น วิตามิน เก็บไว้ก่อนครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดเศษผ้าก่อนดีกว่า รู้สึกว่าใช้มีดที่มันเป็นมีดจริงๆนะมีดดีๆนะตัดเศษผ้ามันจะ ทำให้ได้เศษผ้าที่มากกว่านะ อืม ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ไม่หรอก อืมพอละ ตอนนี้ที่ผมต้องการนะ ผมต้องการ เอ่อ ไฟแช็ก อะไรที่ใช้จุดไฟได้นะฮะ โอเค เราลงข้างล่างกันดีกว่า เดี๋ยวขึ้นข้างบนฮะ ทุกคน โอเค ดูที่นี่สิ ยังกับปราสาทผีสิงเลย ก็มันก็โรงพยาบาลนะเนาะ